สวัสดีครับ รายการ WEAREROCK Gaming นะครับ วันนี้นะครับมีคนขอมานะครับ ให้รีวิวโต๊ะคอมของผมนะครับ นะครับ ไปดูสเปคกันก่อนเลยนะครับGeForce GTX 980 Ti นะครับแบบผมจะเปิดโปรแกรมNVIDIA Experience ให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ CPU อย่างกากนะครับ GPU GeForce GTX 980 CPU Intel Core i5 4440 CPU 3.10 3.1 Hz หน่วยความจำ 16 GB RAM ความละเอียดปัจจุบัน 1020 x 1080 นะครับ ระบบปฏิบัติการ Windows 10 นะครับ ซึ่งเวลาผมใช้นี่ผมจะใช้ 2 จอนะครับผม นี่ครับ 2 จอนะครับ คีย์บอร์ดที่ผมใช้นะครับ ก็เป็น Razer Black Widow Ultimate Chroma นะครับ แผ่นรองเมาส์นะครับ ก็ของ Razer เหมือนกันนะครับ เช็ดอีกเยอะนะครับ เมาส์นะครับก็เป็น Razer นะครับ นี่คือกล้องที่เวลาผมใช้ stream สดนะครับ หรือถ่ายกีฬาผาดโผนนะครับ ไม่ฮะ เปิดให้ดู นี่ครับเวลาผมถ่ายกีฬาผาดโผน ปิดไปก่อนปิดไปก่อนไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่อง นะครับ นี่ครับคือตัวของเคสผมนะไฟเพิ่งเปลี่ยน power supply ใหม่นะครับ ก็เลยไม่ได้จัดสายไฟเลยนะครับ Water ระบบน้ำนะครับ Cooler Master นะครับเป็นแบบพัดลมนะครับ ไม่ใช่น้ำนะครับ น้ำนะครับ เก็บเงินซื้ออยู่นะครับ ฮาร์ดดิสก์มันก็เป็น2ลูกนะครับผม ลืมบอกครับเมาส์ผมมันสามารถ เปลี่ยนเป็น แบบไร้สายได้นะครับ เพียงแต่คุณถอดสายนะเดี๋ยวเป็นนึง ถอดสายก่อนไปนึงครับ ถอดสายนะครับผม ถอดสายนะครับ ไปที่นึง ถอดสายนะครับ แล้วก็เสียบกับตัวนี้นะครับผม เสียบกับตัวนี้นะครับ เอาสายถอดเสร็จนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ ครับ แล้วก็มันจะ เมาส์มันใช้ไร้สายได้เลยนะครับผม มันจะเป็นเมาส์ไร้สายโดยทันทีนะครับ นะครับ เกมนะครับ ช่วงนี้นะครับ ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยนะครับ เร็วๆนี้นะครับ จะมีเกมมารีวิวใหม่นะครับ อาจจะเป็น GTA นะครับ หรือ Battlefield หรือ Ark Survival Evolved นะครับ แล้วก็ .A ก็ว่างๆก็ รีวิวนะครับผม <coughs> Assassin's Creed Unity นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ